ลูฟี่ปะทะกับเจ้าชายโลกิศึกแย่งชิงตำแหน่งผู้ที่จะเป็นเทพพระอาทิตย์ตัวจริง สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับ ก็แน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้เราได้เห็นแล้วแหละครับว่าเจ้าชายโลกินั้นหน้าค่าตาเป็นอย่างไรบ้าง หรือแม้กระทั่งจุดประสงค์ของเจ้าชายโลกินั้นว่ามีจุดประสงค์อะไรเนี่ยอันนี้เราก็พอจะรู้แล้วนะครับและเจ้าชายโลกินั้นนับได้ว่าเป็นความอัปยศละกันนะครับของอาณาจักรเอลบาฟเผ่าพันธุ์คนยักษ์นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือมันมีประโยคสุดท้ายของเจ้าชายโลกิที่บอกแล้วครับว่าข้านั้นก็คือเทพพระอาทิตย์ที่จะนำโลกนี้ไปสู่กาลอวสานนะครับจุดนี้น่าสนใจมากเพราะว่าถ้านับตามหลักแล้วเนี่ยลูฟี่เนี่ยมันต้องเป็นเทพพระอาทิตย์เพราะว่าลูฟี่นั้นก็คือเทพนิกะใช่ไหมแล้วก็ลูฟี่นั้นเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับจอยบอยนะครับคือเป็นเทพพระอาทิตย์ตามตำนานแต่การที่เจ้าชายโลกินั้นระบุตัวตนว่าข้าก็คือเทพพระอาทิตย์ด้วยเช่นกันจุดนี้น่าสนใจเลยว่านะครับมันเป็นความเบียวนะครับหรือความหลงไหลนะครับว่าฉันอยากจะเป็นเทพพระอาทิตย์เนี่ยตามตำนานของเอลบาฟเนี่ยของเจ้าชายโลกิหรือเปล่าหรือมันเป็นจริงๆแล้วนะครับหรือว่าอย่างไรกันแน่นะครับจุดนี้น่าสนใจเลยซึ่งแน่นอนว่านะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่ามันจะเกิดศึกนะครับการแย่งชิงตำแหน่งผู้จะเป็นเทพพระอาทิตย์ตัวจริงนะครับในฐานะผู้จะเป็นเทพนะครับหรือว่าเป็นผู้นำนะครับของอาณาจักรเอลบาฟตามตำนานนะครับของจอยบอยนะครับหรือว่าเทพนิกะนะครับที่เรานั้นเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ว่าเป็นเทพที่สำคัญสุดๆเลยนะครับของเผ่าพันธุ์คนยักษ์ที่เอลบาฟที่เรารู้แหละครับว่าตอนนี้ลูฟี่นั้นนะครับก็ตามองตาประสานใจมองใจนะครับกับทางด้านเจ้าชายโลกิเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเรียกว่าตามองตาก็ไม่ได้นะเพราะว่าเจ้าชายโลกินั้นถูกปิดหน้าปิดตาเอาไว้แต่เป็นว่าทั้งสองคนนั้นได้พูดคุยกันแล้วก็โอกาสสูงด้วยที่ลูฟี่ของเรานั้นจะทำการปลดปล่อยเจ้าชายโลกิออกมานะครับและประเด็นที่มันสำคัญที่สุดเลยสำหรับผมนั้นเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่ทางด้านเจ้าชายโลกินั้นแนะนำตนเองว่าตนเองนั้นก็คือเทพพระอาทิตย์นะครับซึ่งตามตำนานแล้วเนี่ยจุดเชื่อมโยงก่อนหน้านี้ละกันที่ดอรี่กับโบกี้ได้พูดแหละครับว่าลูฟี่เนี่ยในร่างเกียร์ห้าเนี่ยมันคล้ายคลึงนะครับกับเทพนิกานะครับก็คือเทพในตำนานของเผ่าคนยักษ์เสียเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นลักษณะท่าทางต่างๆมากมายนะครับจุดนี้น่าสนใจเลยว่าเท่ากับว่าเจ้าชายโลกินั้นเนี่ยจริงๆอายุก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับถ้าเทียบเนี่ยก็เหมือนเป็นเด็กเป็นเพียงแค่วัยรุ่นเท่านั้นเจ้าชายโลกินั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้รับรู้ตำนานนี้ด้วยเช่นกันเพราะว่ามันเป็นตำนานนะครับของคนในเอลบาฟนะครับจุดที่น่าสนใจเลยก็คือสิ่งที่เจ้าชายโลกิพูดนั้นเป็นเพราะเขานั้นน่าจะอยากจะเป็นเทพพระอาทิตย์ feeling แบบว่าฉันเนี่ยเบียวมากเลยนะเหมือน feel แบบยามาโตะข้างคล้ายเบียวโอเด้งอะ feel แบบนั้นอยากจะเป็นโอเด้งให้ได้อันนี้ผมก็มองว่าเจ้าชายโลกินั้นก็มองแบบนั้นด้วยเช่นกันนะครับจึงทำให้เขานั้นเนี่ยต้องการเป็นเทพพระอาทิตย์นะครับและมันมีจุดเชื่อมโยงก่อนหน้านี้ที่ทางด้านของเวก้าพังพูดแหละครับว่าสิ่งนะครับที่จอยบอยทำเนี่ยเขาไม่รู้นะว่าจอยบอยทำนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีกันแน่คือไม่รู้ว่าจอยบอยนั้นคนดีหรือไม่ดีเพราะตามสิ่งที่เวก้าพังนั้นได้รับรู้มานะครับว่าไอการที่น้ำท่วมโลกนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าจอยบอยเนี่ยเอาอาวุธโบราณมานี่แหละในการใช้ในการโจมตีนะครับเพราะว่าถ้าเป็นการโจมตีหนึ่งครั้ง น้ำก็ขึ้นสูงหนึ่งเมตรนะครับและนี่ขึ้นมานะครับสองร้อยเมตรคิดดูแล้วกันว่าเป็นการโจมตีระดับสองร้อยครั้งนะครับทางด้านของเบก้าพังก็เลยมองแหละครับว่าสรุปแล้วเนี่ยจอยบอยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นข้อสรุปขนาดนั้นว่าเป็นคนดีหรือไม่ดียังไงนะครับซึ่งทางด้านของเจ้าชายโลกินั้นก็น่าจะรู้เกี่ยวกับประเด็นตรงนี้เกี่ยวกับจอยบอยเพราะว่าถ้าจอยบอยนั้นเป็นตำนานของเผ่าคนยักษ์ในเอลบัฟจริงๆนะครับเรื่องราวตรงนี้ก็น่าจะมีการพูดต่อๆกันมาซึ่งประเด็นที่สำคัญเลยก็คือตามตำนานนะครับของคนยักษ์หรือเอลบัฟเนี่ยมันจะเป็นตำนานที่อาจจะเป็นการเล่าว่าเทพพระอาทิตย์อย่างจอยบอยนั้นเป็นผู้ที่จะนำให้โลกนี้นั้นสู่กาลอวสานนะครับคือเอาง่ายๆเลยนะครับตามตำนานเนี่ยจอยบอยจะเป็นคนทำลายล้างโลกใบนี้นะครับและมันก็ไปเชื่อมโยงกับลูฟี่ตามคำทำนายของมาดามเชอรี่ว่าลูฟี่นั้นจะเป็นคนทำลายเกาะมนุษย์เงือกนะครับอันนี้มันออกแนวเข้าของจองกันเลยใช่ไหมเพราะว่าลูฟี่นั้นเป็นเทพนิกานะครับหรือว่าเป็นนิวจอยบอยตามสิ่งที่ทำนายมาลูฟี่ก็จะเป็นคนทำลายเกาะมนุษย์เงือกเผลอๆจะเป็นคนทำลายโลกนี้ด้วยเช่นกันสิ่งที่เจ้าชายโลกิพูดนั้นมันก็คือสิ่งสิ่งเดียวกันนั่นแหละนะครับก็คือเป็นเป้าหมายเดียวกันที่เทพพระอาทิตย์นั้นจะทำแต่มองแบบเนี้ยมันจะมองดูเป็นแง่ร้ายใช่ไหมแต่นะครับการที่ทำให้โลกนั้นสู่จุดอวสานเนี่ยมันก็มองได้อีกมุมนึงเพราะว่าโลกในปัจจุบันนี้โลกวันพีซเนี่ยมันมีการแบ่งชนชั้นมันมีการแบ่งนะครับว่าไอ้ฝั่งนู้นนะครับก็คือเป็นเทพเลยอยู่เหนือสุดพวกเผ่ามังกรฟ้านะครับเผ่ามนุษย์เงือกนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆอยู่ก็ต้องถูกจับตัวไปอยู่โลกใต้พิภพนะครับซึ่งจุดนี้น่าสนใจการที่ทำให้โลกนั้นสู่กาลอวสานนั้นเนี่ยมันอาจจะหมายความว่าการ reset โลกใหม่ทำลายโลกใหม่ตามแนวคิดของจอยบอยก่อนหน้านี้นะครับแต่แนวคิดนี้เนี่ยมันยังเป็นแนวคิดที่ไม่ได้รับการพิสูจน์คือมันจะเป็นแนวคิดที่ยังทำไม่สำเร็จไงมันเลยมองว่าอ้าวอาจจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายหรือเปล่าสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดแล้วมันไม่สามารถพูดอย่างนั้นได้เพราะว่าการทำลายล้างโลกนี้ไปและทำให้โลกนี้กลับมาเท่าเทียมกันเช่นทำลายลงไปผืนดินนั้นนะครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ feel แบบว่าพื้นดินกลับมาเป็นเหมือนเดิมน้ำที่เคยท่วมโลกนั้นก็กลับมาเป็นปกติอ่ะถ้าแบบนั้นก็เหมือนเป็นการทำให้โลกกาลอวสานจริงๆแต่เป็นการ reset สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาใหม่นะครับภายใต้ concept นะครับของเทพพระอาทิตย์อย่างจอยบอยซึ่งการที่โลกินั้นจะเป็นคนที่เบียวสิ่งสิ่งนี้ผมมองว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพียงแค่ว่าคนในเผ่าพันธุ์คนยักษ์หรือว่าคนในเอลบาฟนั้นอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เจ้าชายโลกิต้องการก็เป็นไปได้จุดนี้มันก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับคืออย่างน้อยๆในตอนนี้มันก็เป็นการพบกันละของสองบุคคลที่จะเป็นเทพพระอาทิตย์คนหนึ่งอย่างเจ้าชายโลกิเบียวอยากจะเป็นเทพพระอาทิตย์คนหนึ่งอย่างลูฟี่นั้นนะครับที่เป็นเทพพระอาทิตย์แต่กูไม่รู้ตัวว่ากูเนี่ยเป็นเทพพระอาทิตย์อยู่จึงทำให้การเจอกันของสองคนนี้เนี่ยไปไปมาๆนั้นมันเป็นการเจอกันนะครับทางด้านแนวคิดทางด้านการต่อสู้นะครับแล้วก็ผลลัพธ์ด้วยนะครับและอย่างที่เจ้าชายโลกิบอกแหละครับว่าดินแดนนี้นะครับก็คือดินแดนเอลบาฟนั้นเนี่ยเคยเป็นอาณาจักรนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดเลยเป็นดินแดนที่ผ่านศึกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนนะครับเท่ากับว่าในอดีตนั้นคงมีตำนานนะครับที่จอยบอยคนเก่าเคยมีการต่อสู้เคยมีการรบมาก่อนหน้านี้และปริศนานั้นอาจจะมีการเปิดเผยเพราะว่ามันมีการระบุไว้ช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่า จอยบอยนั้นต่อสู้หลายๆครั้งและจอยบอยนั้นอาจจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้นำหรืออะไรก็แล้วแต่ในการต่อสู้ในอาณาจักรนี้เพราะอาณาจักรนี้เคยเป็นอาณาจักรที่มันแข็งแกร่งที่สุดและมันก็ไปเชื่อมโยงอีกกับการที่จอยบอยนั้นในช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่านะครับปะทะกับยี่สิบกษัตริย์ใช่ไหมยี่สิบกษัตริย์พยายามโจมตีจอยบอยหลายๆครั้งแต่จอยบอยนั้นก็ไม่ได้เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดหมุดหมายที่สำคัญว่าอาณาจักรเอลบาฟในช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่าหรือ แปดร้อย เก้าร้อย ปีก่อนนั้นอาจจะเป็นฐานทัพที่สำคัญของจอยบอยหรือเปล่าใช้ในการต่อสู้และจอยบอยอาจจะเป็นคนปกป้องสิ่งสิ่งนี้เอาไว้หมายถึงว่าปกป้องอาณาจักรเอลบาฟเอาไว้จนทำให้เขานั้นกลายเป็นตำนานของเอลบาฟอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันนี้ซึ่งจุดนี้น่าสนใจมากๆและด้วยอายุขัยและกันเนาะของคนยักษ์ที่แบบว่ามันเยอะมากกว่าปกติจึงทำให้มันผ่านมาไม่กี่รุ่นเท่านั้นและนี่จะเป็นอาณาจักรที่กลุ่มหมวกฟางได้รับรู้นะครับถึงวีรกรรมของจอยบอยที่แท้จริงว่าจอยบอยในช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่านั้นทำอะไรไว้บ้างนะครับซึ่งหลายจุดที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นจุดที่เชื่อมโยงนะครับพันเกี่ยวกันหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับของเทพพระอาทิตย์อย่างจอยบอยนะครับเจ้าชายโลกิความเบียวนะครับในความเป็นเทพพระอาทิตย์เรื่องราวของอาณาจักรเอลบาฟหรือแม้กระทั่งลูฟี่นิวจอยบอยคนใหม่ผู้ครอบครองพลังผลปีศาจเทพนิกาในปัจจุบันนี้นะครับจึงทำให้การต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับโลกิไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ด้านพลังแนวคิดหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นความสำคัญและจะเป็นก้าวใหม่ที่จะทำให้นะครับโลกใบนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลก็ได้สำหรับการต่อสู้ของสองคนนี้เพราะอย่างที่ผมเคยพูดว่าตอนนี้ผมไม่อยากจะระบุว่าโลกินั้นเป็นคนเลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่สามารถระบุได้นะครับเพราะเราก็ไม่รู้นะครับเบื้องลึกหนาบางของเจ้าชายโลกิว่าทำไมการถึงอยากจะครอบครองพลังผลปีศาจในตำนานว่าทำไมการถึงต้องสังหารพ่อของตนเองว่าทำไมกันนะครับถึงอยากจะทำให้โลกนี้สู่กาลอวสานมันต้องรอผลพิสูจน์อีกจากตอนต่อจากนี้ไปของวันพีซนะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมพยายามรวบรวมมาและเป็นสิ่งที่คล้องจองกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่พูดในวันนี้เกี่ยวกับเทพพระอาทิตย์ลูฟี่แล้วก็เจ้าชายโลกิหวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะสำหรับคลิปนี้นะครับรวบรวมมาให้แบบจัดเต็มเลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ